มาเด้อ ตำบักเม่า หวดบักเม่าพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆ สดๆ มีฮอดกะปู เก็บมาแต่ท่งอย่างดี บ่แม่นเก็บดอก ราคามาฝาก พี้บักเม่า ตำ ซดคำใหญ่ๆ กะปูสดๆ กะปูนาแซ่บคือหยังนี่ กะปูกะโตใหญ่ๆ ใหญ่ พอแล้ว เนี่ยบ่เห็นกะปูแล้ว พออยากจะ พุ้นน่ะเป็นพวง อู้ เป็นตาออนซอนแฮง อย่าถ่ายเห็นหน้าเนี่ย โตสุกมันก็หวานหวาน หวดเอาออกซะก่อน กลางมัน เฮาจั่งเอาออกทีหลัง ฟ้าว อุ้ย โอ้ โอ้ หนีบมือ ใส่ละ
เขาก็เทน้ำออกเนาะ มันยังสิจับง่าย เนี่ย เทลงนี่เบิดเลยเนี่ย ของเจ้าของมีของใส่บ่ใส่
มันจะแซ่บพะโล้ เอากะปูใส่ ตัวนี้ โอ้
จับเนี่ย กำปั๊บ
น้อยๆ นี่สู้ดีแฮงเลย หยุด เริ่มแรกก็ตำบักพริกให้มันแหลก บักพริกแหลกแล้ว เฮาก็เทบักเม่าลงไป เอาทีละครึ่ง เดี๋ยวมันสิบ่แหลก ตำแหลกแล้ว ก็เทกะปูลงไป ใส่แบบเทแนวนี้แหละ คันจับมันสิหนีบเอามือ ยั่วๆๆ ให้มันเข้ากัน แล้วก็ซีมเบิ่งเด้อค่ะ ขาดแนวแซ่บ ใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย
ต้องมาใส่มาเขา
ซีมอีกรอบนึง บ่ทันแซ่บปานใดพี่น้อง ใส่อีก
หมอยมาอย่างเดียว
น้ำตาลอีกน้อยนึง แซ่บแบบเลียสาก แล้วๆ ก็ไปกินได้จ้า แม่ยอดวิวหลายๆ
อ้าว ตำบักเม่าปูดอง ยาดองพร้อม
ยกโชว์กล้องเบิ่งหน่อย กะปูตัวใหญ่
เป็นไง แซ่บบ่ ครับ
กินคืออยู่แล้ว